บาป สิบสอง ประการประจำ สิบสอง ราศีภาคสุดท้าย ภาคที่สี่ อีก สาม ราศีที่เหลือเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ามีใครเป็นบาปประการใดกันบ้าง ไปชมกันเลย
บาปประจำราศีมังกร โลภะ โลภะ คือบาปแห่งความทะเยอทะยานอันแรงกล้า ในการให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินและอำนาจ โดยไม่คำนึงถึงแนวทาง หรือคุณธรรมในการได้มาซึ่งสิ่งเหล่านั้นนั่นเองค่ะ ปีศาจประจำบาปโลภะคือมามอน ปีศาจผู้เป็นเจ้าแห่งเงินตรา สัตว์สัญลักษณ์ประจำบาปแห่งโลภะคือกบ ส่วนสีประจำบาปนี้คือสีเหลืองค่ะ บาปประจำราศีกุม บาปแห่งการอวดดี ด้วยธรรมชาติของชาวราศีกุม ซึ่งชอบทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สำเร็จด้วยตนเอง โดยไม่ขอความช่วยเหลือจากใคร ดังนั้นบาปแห่งการอวดดี จึงตกเป็นของชาวราศีกุมนั่นเองค่ะ การอวดดีในที่นี้รวมไปถึงการไร้ซึ่งศรัทธาใดๆ ชาวราศีกุมมักมีตนเองเป็นศูนย์กลางที่ตั้งและจุดสูงสุด ว่าง่ายๆคือเป็นทุกสิ่งในคนเดียวกันนั่นเองค่ะ ปีศาจประจำบาปแห่งการอวดดีคือยูดาส ผู้ทรยศพระเยซู สัตว์สัญลักษณ์ประจำบาปนี้คือเป็ด ส่วนสีประจำบาปนี้คือสีชมพูค่ะ บาปประจำราศีมีน ความเกียจคร้าน ความเกียจคร้านคือความไม่สนใจใยดีต่อการเปลี่ยนแปลง ใช้เวลาไปวันๆอย่างไร้จุดหมาย ไม่ต้องการที่จะทำอะไร ปล่อยให้ผู้อื่นทำงานหนัก ในขณะที่ตนเองสบายนั่นเองค่ะ ปีศาจประจำบาปแห่งความเกียจคร้านคือเบลเฟกอร์ ปีศาจที่สั่งให้มนุษย์ทำชั่วแทนตน สัตว์สัญลักษณ์ประจำบาปคือแพะ และสีประจำบาปคือสีครามค่ะ
เป็นยังไงกันมั่งคะเพื่อนๆ กับบาปทั้ง สิบสอง ประการประจำทั้ง สิบสอง ราศี ตรงกันบ้างไหมคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม ใครที่ชอบฟังเสียงตี้ ชอบคอนเทนต์ของตี้ รบกวนค่ะ รบกวน สับตะไคร้ช่อง YouTube ด้วยนะคะ อยากให้ตี้ทำคอนเทนต์อะไรอีก Follow และคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้า Have a nice day ขอบคุณมากค่ะ